เสียงในหูของคุณ เกิดจากการดาวน์โหลดความถี่ที่สูงขึ้น เพื่อการรักษาและการกระตุ้น ดี เอ็น เอ เพิ่มเติม โดยเฉพาะส่วนต่างๆของสมอง เราขอให้คุณดูแลร่างกายของคุณ นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ ยี่สิบ นาที โดยหายใจลึกๆ เดินเล่นทุกวัน ควรอยู่ท่ามกลางต้นไม้ ดื่มน้ำบริสุทธิ์ในปริมาณมาก ให้แน่ใจว่าได้พักผ่อนให้เพียงพอ ใส่ใจอาหารของคุณไม่มากเกินไป มื้อเดียวเป็นเรื่องมหัศจรรย์ หากคุณทำได้ มังสวิรัติบ้าง มีผลไม้เป็นหลัก เมตตาต่อตนเอง ทั้งทางร่างกาย